สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้คุณอยู่กับผม Deck Profile บวกมีม deck มีมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ของเรานั่นก็คือ deck หนึ่งใน United Century เน้นการระเบิดพลังด้วยการ Soul Blast บวกกับลายสุดอัปมงคล ตรงข้ามกับ deck อัศวินขาว อัศวินดำพ่อมดดำใช่ครับผมไม่ได้พูดถึงโซเซฟแต่ผมกำลังพูดถึง ไอ้นี่ <laughs> แม่มดขาวแม่มดสายรุ้งขาวพีเรสล่า ที่มีจุดเด่นมันในการ soul blast สิบสามใบ แต่ค่า soul blast จะลดลงตามจำนวนจอมเวทหรือแม่มดที่เป็น rear guard ลงสนามมาใน turn นี้ เมื่อ soul blast สิบสามจะบวกหมื่นทั้งบอร์ดที่ติดแม่มดและจอมเวทและบวกหนึ่ง critical ให้ตัวเอง ส่วนอีกเทคหนึ่ง counter blast หนึ่งนำ rear guard ที่ติดจอมเวทหรือแม่มดหนึ่งใบขึ้นมือ พูดถึงการที่คนเอากลับขึ้นมือ คืออีนี่ แม่มดกบเมลิซ่า เทคทำงาน auto ช่อง rear มีพลัง เจ็ดพัน soul blast สามคู่แข่งดูการ์ดไปบนสุดจ้ะ ตัวเองตามจำนวน rear guard ของตัวเอง แล้ว call ทับช่องที่มี unit อยู่ call ทับไปเลย แล้วก็สามารถคู่แข่งจะไม่ทำงานจากการ call มันเป็น deck โม่ฝ่ายตรงข้ามชั้นดี ซึ่งฝ่ายตรงข้ามมันจะต้องไม่ใช่พวกโกพาลาดินที่มีอาร์โกเวลหรือว่าเพมูนที่มีตัวเก็บบอร์ดจาก บี ที ศูนย์หก หรืออะไรก็ตามที่แม่งเก็บบอร์ดได้ตอนบอร์ดโล่งๆเพราะเมลิซ่าควรจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีมันควรจะเห็นบอร์ดฝ่ายตรงข้ามมีบอร์ดเยอะๆ แล้วก็เป็น deck ที่เน้นดี skill search มันจะได้โม่ deck ฝ่ายตรงข้ามเร็วๆ deck นี้ส่วนใหญ่มันด้วยการตีที่ cost โคตรเปลือง มันฝ่ายตรงข้ามถ้าเราจะชนะได้ฝ่ายตรงข้ามมักจะแพ้โดยการ dam ไม่ถึงหกแต่ว่า อืม <laughs> deck จะเอาตายจากเมลิซ่า และเมื่อเห็นอย่างนี้ฝ่ายตรงข้ามเป็น protect โอกาสแพ้แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับเจเนซิสสายนี้เจเนซิสสายแม่มดจอมเวท และฝ่ายตรงข้ามควรจะเป็นฟอสหรือเอ็กเซลที่ใช้คริสติเนล ไม่งั้นอีนี่หมดสิทธิ์ตีเข้าเลย อ่าพูดถึงจุดอ่อนจุดเด่นไปแล้วมาดูก่อนว่าเล่นยังไง ซึ่ง deck นี้ผมก็ใส่จอมเวทกับแม่มดเกือบทั้ง deck อะนะ จอมส่วนเกรดสามใน deck ก็มีสี่ใบนี้แล้วก็มีอีนี่ อีกแค่สองใบจอมเวทพลังวิญญาณครุฑ เมื่อลงสนาม soul charge หก ถ้าบอร์ดเต็ม ไม่มีไม่มีสัญลักษณ์ Extremity Force ใส่หกใบพอ เพราะว่า มันไม่มีตัวอะไรจะเล่นนะนะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ เออ soul blast สิบห้าหงาย dam ห้าอันนั้นอย่าใส่เลย ส่วนตัวเปิดห้าหาสามไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่ายังไงเปิดไปยังไงก็ไม่เจอ เน้นดวงเอาเพราะว่า deck มันมีอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องใส่หรอก ตัวเปิดห้าหาสามเอาไปใส่เจเนซิส deck อื่นแล้ว แล้วเมื่อพูดถึงเจเนซิสก็ต้องมี อีนี่ เจเนซิสเน้นการปั๊ม force อ่ะนี่ตัวปั๊ม force หนึ่งเดียวใน deck มันอ่าชื่ออะไรกันบ้างเอ่ยคู่หูคู่นี้ จอมเวทรุ่งอรุณแอชวาร์ดกับจอมเวทผู้เติบโตชาแพลกเมด ใช่ไหมวะ หาใกล้ๆหน่อยแพลกเมดเออนั่นแหละ เทคบอกว่าเมื่อเกรดสองจบการต่อสู้ ที่ถูก boost ในเกรดหนึ่ง ใบข้างๆเนี่ยได้รับหนึ่งกีเอาตัวมันเข้า soul เลยได้หนึ่งกีที่ช่อง van ส่วนอีกอันนึงเมื่อ boost ให้ตัวเกรดสองเสร็จ soul blast หนึ่งจั่วหนึ่ง ก็เป็นตัวฟาร์มมือแล้วก็เพิ่มกีได้ ใส่สี่ไม่งั้น deck นี้จะไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> และถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นคริสเทเนลแล้วก็ปั๊ม force จี้ช่อง van รัวเผื่อตีเข้าๆบ้างในบางโอกาส เกรดสองใบถัดไปอีนี่จอมเวทแห่งฟอสฟอรัสขาวเรโวลูต้า เทคทำงานช่อง rear auto เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งแสดง top กองสามใบหนึ่งใบนำหนึ่งไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมืออีกที่เหลือเข้า soul จะเอาเข้า soul สองหรือสามใบก็ได้ ก็เป็นตัวหาของเล่นแล้วเพิ่ม soul ได้ deck นี่มันมือหนาระดับหนึ่งอ่ะมันต้องเน้นการยื้อเพื่อให้เมลิซ่า เมลิซ่ายื้อไปได้ ถ้าเจอพรีเมียมกาวิเอลกีเซ่เนี่ยไอ้ค่าตัวค่าชั้นดีเลย กีเซ่ยิง dam ไม่ได้ ผมเคยมีคำถามในภาคจีว่าอะไรวะ ถ้าเคออสเบเกอร์ร่างเกรดสี่มันเอามันแปะมือไปที่ช่อง rear guard ได้แล้วก็ยิง dam ถ้ามันแปะทับกีเซ่ได้ถ้ามันแตะแปะทับ rear guard ที่เป็นเซโรดากอนได้ทำไมชาโดสายแม่มดทำไม่ได้ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะทำได้ ไอ้นี่ก็น่าจะทำได้เช่นกัน ทำไมชาโดแม่มดทำไม่ได้ผมสงสัยอยู่ ต่อไปเกรดสองที่เหลืออีนี่มีสี่ใบควรใส่เลยแต่ผมหาได้แค่นี้เพราะว่าผมแข่งแพ้แทบจะต่อเนื่องเลย งานแข่งเมื่อไม่กี่เดือนก่อน เทคเมื่อลงสนามเอา drop หนึ่งใบเข้า soul และเมื่อโจมตี counter blast vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า counter blast unit คูณหนึ่งใบ ได้รับเลือก unit หนึ่งใบและ unit นี้บวกพลังบวกคีตามจำนวน trigger ที่ได้รับ ซึ่งมันเหมาะเอาไปใส่กับฮิเมโกะมากกว่า อย่าเอามา แต่ deck นี้แทบจะไม่มี damage เล่นแล้วอะ เพราะโอกาสที่จำฝ่ายตรงข้ามขึ้นหก dam แม่งเป็นแทบเป็นไปไม่ได้ deck นี้ใส่เอ่อถ้าคุณเห็นอยู่ไกลๆตรงนั้น มันจะมี cri อยู่เจ็ดใบ เพราะว่าฮิวกับดอเนี่ย ไอลอริเอะกับไอเจ้า เฮเซโมมันติดแม่มด ผมก็เลยใส่มา ส่วนอีนี่ทางซ้ายไม่ติดจอมเวทแต่ใส่ deck อะไรก็ได้หาของเล่นจาก soul ขึ้นมือได้ได้ใส่ได้ทุก deck ส่วนอันนี้ก็หาของเล่นจาก soul ขึ้นได้เช่นกัน แต่มันเสียมือ แต่มันติดจอมเวทก็ใส่ใส่ไป เกรดสองมีทั้งหมดสิบเอ็ดใบ แต่ถ้า deck นี้อยากให้ deck นี้จากมีมันเก่งก็ควรใส่สี่ แต่ผมใส่ใบเดียว เดี๋ยว เกรดหนึ่งก็มีอีนี่ และก็แน่นอนเมลิซ่าจอมโม deck ถ้าฝ่ายตรงข้ามเก็บบอร์ดได้ก็ไก่ทันที แล้วก็ตัว promo ทำลาย top กอง ตัวแปด top แล้วก็บวกพลังได้ ใส่ไป เออ แล้วก็ อีเมลิซ่ามันจะ combo กับไอ้สองใบนี้ได้ ก็คือยกรัวๆ call มาหนึ่งครั้ง ไอ้นี่ กดยก call ครั้งที่สอง ไอ้นี่ลงมายกขึ้นมา call ครั้งที่สาม soul blast เก้า โม่ deck ฝ่ายตรงข้ามรัวๆ โคตรโหด แต่อันนี้ใส่สองใบพอ คูมิน แล้วก็ตัว soul charge แบบเล่น ตัว soul charge เล่นๆสองใบ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แล้วก็ ตัวลดการ soul blast ไม่ติดจอมเวทไอ้มด แต่ใส่มาใบหนึ่ง แต่เพราะมันไม่ติดชื่อดังนั้นใส่ใบเดียวพอ แล้วก็ไม่ได้พลังจากไอ้เจ้าเมเจ้า พิสเลซ่าด้วย ส่วนอันนี้ตัวหาของเล่นเปิด top สี่หาแม่มดจอมเวทขึ้นมือ แล้วก็ที่เหลือไปเรียงกองเรียงใต้กอง ก็ตัวหาของเล่นทั่วไป แล้วก็ พี จี เกรดหนึ่งผมใส่เผื่อเผื่อฝ่ายตรงข้ามมีหกห้ามพิทักษ์เกตห้ามเกตศูนย์อะไรอย่างนี้ แต่มันติดแม่มดก็เลยใส่มา แล้ว deck นี้ มันต้องเน้นการตั้งรับเพื่อให้เมลิซ่า โม่ deck ฝ่ายตรงข้ามได้ เพราะยังไงหกก็ดันฝ่ายตรงข้ามขึ้นหก dam ยากอยู่แล้ว อย่างนั้นใส่ดอพิทักษ์ไปสามใบเลย ส่วนตัวเริ่มจะใช้อะไรก็ได้ เพราะวันไม่มีจอมเวทในหมดสักใบ อืม จบคลิปเลยดีไหมอืม จบเลยแล้วกัน อ่า ก็จบไปแล้วนะครับ กับ deck มีมแห่งชาติ <laughs> ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าใครหลงเข้ามาดูก็กด sub กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ เออ ช่องนี้มันไม่เคยมี deck ดีๆสักที